นั่งเก้าอี้ด้วย สตังค์ก็ไม่เสียมาหาลิเกเล่นใช้ กูทำยังไงชีวิต
เออ ไม่เป็น
มันก็ต้องมีไวมีช้าบ้างแหละ แต่หนูดูสิลูก
ใช่
คนยังสุดสายตาอยู่เลย เห็นไหม
ใช่
เพราะอะไรล่ะลูก เพราะทุกคนรักดำดง เพราะความเป็นตัวเองของดำดงแบบนี้แหละ ที่ทำให้ทุกคน เขาศรัทธา เขารักในตัวดำดง
อืม
การเสียสละ แต่งตัวไม่สวย แต่สร้างรอยยิ้มสร้างความรักสร้างความสุข ให้กับทุกๆคนได้พบเห็น หนูเปรียบเหมือนยาพิเศษ สามารถทำให้คนได้คลายเครียด สามารถทำให้หลายต่อหลายคน ได้หายเหน็ดเหนื่อย จากการงาน นำซ้ำหนูยังเป็นตัวอย่างที่ดี ดูแลบุพการี ทั้งพ่อและแม่ หนูรู้ไหมลูก บางคนทำงานหนัก เหน็ดเหนื่อย แต่ไม่รู้จะพูดกับใคร ยามคิดถึงพ่อและแม่ ก็ได้แต่จุดธูป แล้วก็มองรูป ว่าเราไม่รู้จะไปยังไงต่อ แต่นับตั้งแต่ดำดงมาอยู่กับพวกเราบ้านบารมี หนูเปรียบเสมือนเพชรที่เลอค่า เปรียบเสมือนเพชรที่ส่องแสงไปทั้งวงการ ก่อนหน้านี้ไม่มีใครรู้จักบ้านบารมี ไม่มีใครเคยได้สัมผัสกับทีมงาน จวบจนหนูมาเป็นกามเทพ ให้ใครต่อใครหลายๆคน ได้ส่งความรัก ได้ส่งกำลังใจให้กับทีมงานบ้านบารมี วันนี้พวกเราไม่มีสิ่งใดที่จะตอบแทน ความน่ารักของดำดง เมื่อดำดงมาอยู่ พวกเราอยู่ในจุดที่สบาย แต่ต่อไปไม่ว่าพวกเราจะลำบาก หรือว่าจะเจอกี่ปัญหา พวกเรา เอฟ ซี บ้านบารมีและศิลปินทุกคนในทีมงาน จะเป็นกำแพง ด้วยความดีให้กับดำดงตลอดลูก
ขอเสียงให้กับนางสาวดำดงหน่อยครับ
ขอให้ความรักความศรัทธา อยู่คู่บ้านบารมี ขอให้ความเมตตา ยังอยู่คู่ดำดงและก็ศิลปินทุกทุกคนในทีมครับขอบคุณครับ
และแล้วนางสาวดำดง ก็ผิดหวังครับกับคนรักเนื้อคู่เขาต้องกลับสู่ถ้ำถ้ำกำลังจะปิดแล้ว นี่คือตำหนักส่วนพระองค์ของ